บริษัท Yes iStyle ภูมิใจเสนอ Japanese for You by Yes iStyle.
บทเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ คาตาคานะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ต่อไปนะครับ การบ้านตรงนี้นะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถเขียนได้ถูกต้องและออกเสียงได้ถูกหรือเปล่านะครับ โดยที่ข้อที่หนึ่งนั้นเขาบอกว่าประเทศออสเตรเลียนะครับ คำที่เป็นตัวสีเหลืองคือสิ่งที่เราต้องการเน้นนะครับ ตัวโอนะครับสำหรับตัวโอนี้นะครับ จะต้องถูกเขียนขึ้นมาด้วยตัวโอแล้วก็ลากยาวใช่ไหมครับ นี่คือโอเป็นเสียงสั้น ใส่โจองเข้าไปนะครับ จะกลายเป็นเสียงยาวนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตามด้วยตัวสีฟ้านะครับ ก็คือ สโตราเรีย สุโตระริกับอะนะครับ พูดเร็วๆ เป็นเรียนะครับ โอสโตราเรีย โอสโตราเรีย ที่แปลว่าประเทศออสเตรเลียนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ คุณเน้นไปที่สีเหลืองนะครับ โดยเฉพาะเสียงยาวคือเคนะครับ นักเรียนก็เขียนตัวเคก่อน แล้วตามด้วยโจองแบบนี้ ก็จะได้เป็นเคแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตามด้วยตัวคิซึ่งเป็นเสียงสั้นนะครับ เคคิจึงแปลว่าขนมเค้กนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะครับ ก็คือชุดสูทใช่ไหมครับ ซูเป็นเสียงสั้น ใส่โจองไปเป็นแบบนี้กลายเป็นซูนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่ตัวอะไรเข้าไป ตัวฟึนะครับ ลองให้ดีนะครับ จากล่างนะครับ อ่า ถ้าเกิดจากล่างตวัดข้างบนมันจะเป็นชิ ถ้าเกิดจากบนตวัดตวัดลงล่างนะครับ มันจะเป็นตัวฟึนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับคือซูฟึนะฮะที่แปลว่าชุดสูท ต่อไปนะครับ โต๊ะนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นเทนะครับ ใส่โจองเป็นเทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่คำว่าเบเข้าไปด้วยนะครับ ตัวฟุใส่เป็นเป็นเป็นเบเทเบนะครับ แล้วตามด้วยอะไรครับ เรคือตัวนี้นะครับ เทเบรที่แปลว่าโต๊ะนั่นเองนะครับ สุดท้ายสำหรับคำที่ห้านะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ให้ความหมายคือคานู เรือแคนู เป็นเสียงสั้นสำหรับตัวแรก ออกเสียงว่าคะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่นุลงไปนะครับ เป็นเสียงสั้น แต่เนื่องจากคำว่านูเป็นเสียงยาว ก็จะต้องขีดกลางลงไปเป็นแบบนี้ จะได้คำว่าคะนูนะครับคะนูนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีที่ครูได้เฉลยนะครับ หวังว่านักเรียนคงทำได้ถูกต้อง แต่การปฏิบัตินี่สิครับ นักเรียนจะพูดถูกหรือเปล่านะครับ ลองมาเช็คจากสิ่งที่ครูกำลังจะพูดต่อไปนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าประเทศออสเตรเลีย คนญี่ปุ่นออกเสียงว่า โอสเตรเลีย โอสโตราเลียนะครับและข้อที่สองครับขนมเค้กครับคนญี่ปุ่นออกเสียงว่าเคกิ เคกินะครับข้อที่สามครับชุดสูทครับคนญี่ปุ่นออกเสียงว่า ซูสึ ซูสึนะครับส่วนข้อที่สี่นั้นนะครับ สำหรับคำว่าโต๊ะคนญี่ปุ่นออกเสียงว่า เทบุรุ เทบุรุข้อที่ห้าครับสำหรับตัวนี้ครับเรือแคนูคนญี่ปุ่นออกเสียงว่าคานู คานูนะครับลองมาออกเสียงตามกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ มันจะได้คล่องนะครับข้อที่หนึ่ง โอสเตรเลีย โอสเตรเลีย ข้อที่สองครับเคกิ เคกิข้อที่สาม ซูสึ ซูสึ ข้อที่สี่ เทบุรุ เทบุรุ ข้อที่ห้าครับคานู คานู เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าที่หนึ่งตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่หกในหน้าที่สองนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าสิ่งที่นักเรียนได้ทำเนี่ยถูกหรือเปล่า นะครับ เรามาถึงกันสำหรับหัวข้อที่หกใช่ไหมครับโอเคข้อที่หกนะครับสำหรับตรงนี้เมื่อเห็นเป็นสีเหลืองนักเรียนจะต้องถอดออกมาให้ถูกต้องพยายามจำคำพ้องให้ถูกนะครับนักเรียนก็จะได้ ตัวที่ถูกต้องออกมาเป็นตัวโคนะครับประมาณนี้เนื่องจากมีโจองเป็นเสียงยาวก็จะใส่โคออกมานะครับให้ได้เสียงแล้วตามด้วยตัวอะไรฮิฮีโคฮีจึงแปลว่ากาแฟนั่นเองสำหรับตรงนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับเมตนะครับออกเสียงว่าเมแต่เนื่องจากว่ามีโจองอยู่ข้างหลังก็ใส่ ขีดกลางไปนะครับให้ออกเสียงเป็นเมนะครับแล้วตามด้วยโท หรือแบบนี้นะครับแล้วต่อไปข้อที่แปดนะครับทวีปยุโรปออกเสียงว่า โย นะครับเป็นเสียงโจองนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ โลเป็นเสียงสะดุดนะครับ โยโรปะนะครับขอแก้นิดนึงนะครับอันนี้จะต้องเป็นตัว ฮะใส่มาลุนะครับก็จะได้เป็นโยโรปะแล้วซึ่งแปลว่าทวีปยุโรปนั่นเองแล้วต่อไปข้อที่เก้านะครับไอศกรีมนะครับออกเสียงว่า อาอิ สึ คุ รีม แบบนี้ใช่ไหมครับนั่นคือไอศกรีมที่แปลว่าไอศกรีมนะครับไอศกรีมไอศกรีมแปลว่าไอศกรีมนั่นเองนะครับและต่อไปนะครับข้อที่สิบสุดท้าย word processor คนญี่ปุ่นออกเสียงว่า วะใส่โจงเป็นวานะครับก็เป็นวาโดก็คือ word processor คือวาโดนั่นเองจบแล้วสำหรับทฤษฎีในการถอดออกมาจากตัวอักษรโรมันให้เป็นตัวอักษรคาตาคานะเสียงยาวและต่อไปนะครับสำหรับตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการออกเสียงที่ถูกต้องและใกล้เคียงกับภาษาญี่ปุ่นมากที่สุด จะเป็นอย่างไรมาออกไปพร้อมๆกับครูหรือออกตามก็ได้นะครับ ข้อที่ หก ครับ เมื่อต้องการพูดถึงกาแฟคนญี่ปุ่นออกเสียงว่าโคฮี โคฮีข้อที่ เจ็ด นะครับ เมื่อต้องการพูดถึงหน่วยระยะเมตรระยะทางซึ่งเป็นเมตร คนญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าเมโตรุ เมโตรุนะครับ และต่อไปข้อที่ แปด นะครับ เมื่อต้องการพูดถึงทวีปยุโรป คนญี่ปุ่นจะให้เสียงว่าโยโรปะ โยโรปะนะครับ ต่อไปข้อที่ เก้า นะครับ เมื่อพูดถึงไอศกรีมที่เรากินกันเนี่ยนะครับ คนญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าไอศครีม ไอศครีมนะครับ และข้อที่ สิบ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนี้นะครับ word processor คนญี่ปุ่นออกเสียงสั้นๆนะครับคำเดียวในสามพยางค์นี้ว่า วาโด วาโดนะครับ ขออีกรอบนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หกถึงข้อที่สิบ ออกเสียงว่า โคฮี โคฮี ข้อที่ เจ็ด ครับ เมโตรุ เมโตรุ ข้อที่ แปด ครับ โยโรปะ โยโรปะ ข้อที่ เก้า ครับ ไอศครีม ไอศครีม สุดท้ายครับ ข้อที่ สิบ วาโด วาโด จบแล้วสำหรับการบ้านในเสียงยาว ซึ่งเป็นตัวสอนคาตาคานะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบ ข้อ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่านักเรียนจะเขียนได้ถูกต้อง ออกเสียงได้ถูกและจำความหมายได้สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Japanese for You by Yes iStyle.